สวัสดีครับ นี่คือที่แขวนเครื่องมือ OSUKA พอติดเข้าไปกับผนังแล้วสวยมาก DIY by Topping สวัสดีครับ นี่คือที่แขวนเครื่องมือจากทาง OSUKA นะครับที่เขาออกมาใหม่ จะมีตัวบอร์ดยึดติดกับผนังแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้แขวนเครื่องมือ เริ่มต้นมาแกะดูตัวบอร์ดติดผนังกันเลย ในหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะมีแผงมาให้อยู่ 2 ชุดแบบนี้ ตัวแผงสวยงามนะครับ ดูล้ำสมัยแล้วก็มีพุกแถมมาให้ด้วย สกรูต่างๆ ครบหมดนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่ม ตัวแผงของเขานี่วัสดุแข็งแรงนะครับ เป็นไนลอนบวกไฟเบอร์กลาสหนึ่งแผงเนี่ยจะรับน้ำหนักได้มากสุดถึง 120 กิโล โอเคครับ เดี๋ยวไปเจาะผนังติดตั้งแผงกันเลย อันดับแรกก็มาหาแนวที่เราจะติดก่อน แล้วแนะนำให้ใช้ดอกเจาะปูนดอกเล็กนะครับ เจาะนำ เป็นการเจาะนำเพื่อ mark ตำแหน่ง แผงของเขามีรูให้ยึดเยอะนะครับ แต่ผมจะใช้แค่ 5 รูก็พอ ส่วนพุกที่เขาแถมมาให้นี่ก็ถือว่าคุณภาพโอเคเลย พอได้ขนาดดอกสว่านก็มาเจาะเลย แล้วก็ตามด้วยยึดแผงให้เรียบร้อย ผมก็จะไล่ยึดแผงไปเรื่อยๆ ตัวแผงเนี่ยหัวท้ายจะเป็นแบบจิ๊กซอว์นะครับ สามารถต่อกันแบบนี้ ถ้าเราติดไม่ตรงเนี่ยก็สามารถเลื่อนปรับได้ ผมก็จะไล่ยึดแผงแนวยาวไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ชอบยึดแนวไหนเนี่ยก็ตามสไตล์ของเราเลย สำหรับแผงที่ผมติดเนี่ยจะติดด้านล่างให้ห่างลงมาจากด้านบนเล็กน้อย ผมจะติดไล่ยาวจนไปถึงฝั่งนี้ด้วยสำหรับใครที่อยากหาที่แขวนอุปกรณ์ช่างหรือว่าเครื่องมือสวยๆเนี่ยแนะนำเลยครับ ยิ่งเอามาตกแต่งหน้าบ้านที่จอดรถนี่สวยเลยครับ เอามาไว้เก็บพวกสายยางหรือว่าอุปกรณ์ล้างรถแบบนี้ก็ได้ ขั้นตอนต่อมาก็จะเอาที่แขวนเครื่องมือเนี่ยเสียบเข้าไป ที่แขวนเครื่องมือเนี่ยเขาก็มีหลายแบบให้เลือกนะครับทั้งยาวทั้งสั้น เลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับว่าเราจะไปวางอะไร ต่อมามาดูอุปกรณ์จัดเก็บที่เป็นตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้กล่องหนึ่งจะให้มา 10 ตัว วิธีใช้งานก็เอามาเสียบจุดรูนี้ของแผง ใน 1 กล่องนี้เขาจะมาให้อย่างละ 2 ตัวแบบนี้ ตัวที่เป็นกลมๆนี่ก็ไว้ใช้เสียบไขควงแบบนี้ได้ โดยรวมแล้วก็ถือว่าผมชอบมากๆนะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราอยากจัดเก็บสไตล์ไหน หรือจะเป็นที่แขวนใหญ่ๆแบบนี้ก็สามารถเอามาแขวนพวกสายยางอะไรต่างๆ ได้ หรือจะแบบโค้งตัวนี้ก็ได้นะครับ จะเหมาะกับสายยางจริง ๆ ส่วนเก็บพวกอุปกรณ์เนี่ยแนะนำเป็นตัว L สั้นนะครับ จะเหมาะเลย มาดูตอนเสร็จนะครับ นี่วางค้อน ส่วนตัวนี้เป็น L สั้นนะครับ แขวนสว่านเหมาะเลยนี่ครับสวย ส่วนตัวจัดเก็บเล็กก็มาเสียบที่ฉีดลม เก็บไขควง เก็บคีมได้ ส่วนตัวแขวน L ใหญ่เนี่ยก็มาเก็บอุปกรณ์ที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้ก็สวย ส่วนตัวนี้ก็เป็นแปรงทาสีนะครับ ผมลองเอามาแขวนดู ส่วนตัวโค้งเก็บสายยางนี่สวยเลยครับเหมาะมาก นี่ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ที่ไว้เก็บเครื่องมือแล้วนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ไว้ตกแต่งบ้านได้เลย หรือเอาไปติดภายในบ้านไว้ห้อยพวกกระเป๋าแบบนี้ก็ได้ โอเคครับ ใครที่ชอบนี่ก็ไปหาตำกันได้ แล้วยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับ นอกจากตัวตะขอแขวนแล้วยังมีพวกชั้นวางเครื่องมือด้วย เอาไว้แขวนพวกสว่านได้นะครับ แล้วก็ที่เก็บเครื่องเจียร์นี่ แล้วก็ยังมีกระบะใส่ของด้วยนะครับ ไว้ใส่พวกสกรูอะไรต่างๆ ตัวลิ้นชักนี่ก็มีนะครับ พวกนี้เหมือนของยังไม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเข้ามาผมจะมารีวิวให้อีกทีนึง ดูจากรูปเนี้ยตัวเก็บสว่านนี่ใหญ่มากนะครับ วางพัดลมได้ด้วย โอเคครับสำหรับผมแล้วก็ที่แขวนเครื่องมือ OSUKA ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ